โรงเรียนวัดถ้ำผาสุขใจ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 3 ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 1 บ้านถ้ำผาสุขใจ ตำบลตาคี อำเภอตาคี จังหวัดนครสวรรค์ มีเขตพื้นที่บริการ 1 หมู่บ้านได้แก่ หมู่ที่ 1 บ้านถ้ำผาสุขใจ ปัจจุบันได้ดำเนินการสอนในระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีนางรัตนาอินทชัยเป็นผู้รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ด้านบุคลากรโรงเรียนวัดถ้ำผาสุขใจ มีบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน 7 คน แบ่งเป็นครูประจำการจำนวน 2 คน พนักงานราชการจำนวน 1 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 2 คน นักการภารโรงจำนวน 1 คน ครูธุรการจำนวน 1 คน ด้านนักเรียน โรงเรียนวัดถ้ำผาสุขใจ มีนักเรียนในปีการศึกษา 2564 จำนวนทั้งสิ้น 83 คน มาจากโรงเรียนวัดเขาเจดีย์จำนวน 3 คน รวมทั้งหมด 86 คน ด้านอาคารสถานที่และบริเวณโรงเรียนวัดถ้ำผาสุขใจ สถานศึกษามีเนื้อที่ทั้งหมด 7 ไร่ จำนวนอาคารเรียนทั้งสิ้น 4 หลัง ประกอบด้วย อาคารเรียนระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน 1 หลัง อาคารเรียนระดับชั้นปฐมวัยจำนวน 1 หลัง อาคารอเนกประสงค์และห้องสมุดจำนวน 1 หลัง อาคารห้องประชุมจำนวน 1 หลัง อาคารโรงอาหารจำนวน 1 หลัง มีห้องน้ำให้นักเรียนได้ใช้อย่างถูกสุขอนามัย นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังมีแปลงผักเกษตรอินทรีย์ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีการปลูกผักสวนครัวหลายชนิดหมุนเวียนกันไปในรูปแบบของผักปลอดสารพิษหรือเกษตรอินทรีย์ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ปัจจุบันโรงเรียนวัดถ้ำผาสุขใจได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On Hand โดยให้ผู้ปกครองและนักเรียนมารับใบงานทุกวันจันทร์และวันศุกร์ โดยมีจุดคัดกรอง จุดวัดอุณหภูมิ จุดล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บริเวณทางเข้าออกของโรงเรียน โรงเรียนวัดถ้ำผาสุขใจได้กำหนดการบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ เพื่อพัฒนาคุณภาพบุคลากร พัฒนานักเรียนให้มีความรู้ความสามารถตามเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพ มีความสามารถในการใช้ภาษา รักการอ่าน การเขียน ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน มีความรู้ในการประกอบอาชีพ มีสุขภาพที่ดี แข็งแรง